เอาไหมมือถือนี้ใช่ไหมที่ใช้คุยกับผู้ชาย ให้บอกแกแล้วใช่ไหมว่าผู้ชายมันก็เลวเหมือนกันหมดอะคบไปก็มีแต่เจ็บ แกอยากเสียใจเหมือนแม่เลยไง
เป็นไรกล้าฮะดูลุกลี้ลุกลน
คือกล้าเพิ่งคบกับผู้หญิงคนนึงครับเขาชื่อเยลลี่ เราสองคนต้องแอบคบกันแม่เขาดุมากเลยอะ
นี่ลูกเดือนเหรอ
หลานน่ะ เดือนเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเลย
ลูกดาวเนี่ยออกจากบ้านอะและผู้ชายคนนี้เป็นคนพามันหนีมา
เยลลี่ลูกดาวเหรอ
กลับบ้านเดี๋ยวนี้นะแล้วแกทำอะไรลูกฉันแกทำอะไร ดาวรักลูกมันผิดมากเลยเหรอ ดาวก็แค่ไม่อยากให้ลูกต้องเจ็บเหมือนที่ดาวเคยเจ็บอะ
ผมรู้ครับว่านาดาวเคยเจอเรื่องอะไรมาบ้างแต่ผมจะไม่มีวันทำงานกับเยลลี่ครับ
ถ้าฉันไม่ให้โอกาสเธอจะทำไง
น้าคุยกับน้าดาวให้แล้วนะ เขาจะให้เราสองคนคบกันต่อแต่ต้องมีข้อแม้นะ กล้าต้องย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่
แต่ต้องนอนในห้องนี้เท่านั้นห้ามขึ้นชั้นบนเด็ดขาด
สวัสดีค่ะแม่
แพลว แกมาที่นี่ได้ไงอะ
แพลวจะมาอยู่ที่นี่
แม่จะให้แกมาทำอะไรที่นี่กันแน่อะก็เป็นคนที่แม่แก ให้เข้ามาคอยจับตาดูพฤติกรรมแกไง
แม่เดือนกับแม่นี่น่ารักกันจังเลยนะคะ
ฉาก love scene เมื่อคืน หวานหวาน อย่าพูดอะไรพล่อยๆนะ
ถ้าเดือนยังทำแบบนี้อยู่เด็กๆจะสงสัยแล้วก็จับเขาได้สักวัน
เดือนพร้อมยอมแลกทุกอย่าง เพื่อให้ได้คบกับดาว
หนูไม่รู้หรอกแม่ว่าหนูจะมีความสุขมากกว่านี้ไหม หนูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าข้างหน้าหนูมันจะเป็นยังไงอะแต่หนูเชื่อนะแม่ว่าชีวิตของหนูมันจะต้องดีกว่าการที่มีแม่คอยบงการหนูแน่ๆอะ